กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อตอนบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ออกไร่ออกนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ออกสวยหน่อยจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินแล้วก็ถ้าแม่เพิ่นหากะมาแต่นอนห้องหมอพี่น้อง ไปยังนอนห้องหมอว่าติ <laughs> หลานชายบ่สบายพี่น้องเอ้ยน้องไอคิวอุ้ยน่าสงสารพี่น้อง อันยังเป็นเด็กน้อยๆเนาะแต่ว่าต้องใส่สโลมพี่น้อง ใส่น้ำเกลือเนาะเพิ่นใส่อันน้ำเกลือแทงใส่อันขาเพิ่นนั่นแหละบอนเพิ่นดิ้นนั่นแหละเนาะ ใส่น้ำเกลือเนาะแบบ เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็น่าสงสารแบบ เพิ่นเจ็บท้องมานี่ เบิดมือพี่น้องเอ้ย แบบเจ็บท้องเฮาขออนุญาตเว้าตรงๆพี่น้อง อันแบบว่าเพิ่นถ่ายนะหรือว่าถ่ายนั่นแหละ ออกมาแบบ ฉี่เป็นเลือดเป็นเลือดเป็นมูกแบบนี้นะพี่น้องอุ้ยแบบ แบบว่า มื้อหนึ่งเท่าไรเถื่อแบบนี้บ่เซา พาไปหาหมออันอยู่คลินิกหรือว่าอิหยังกะเพิ่นจัดยงจัดยาให้หรือว่าซักยาให้ มาก็ยังแบบ คือเก่าแบบนี้ ก็เลยเมื่อคืนนี้ น้องคำ ก็เลยพาไปหาหมอกลางคืนเลยพี่น้อง ไปหาหมอกลางคืนแล้วก็แม่จื้นพ่อใหญ่จอยก็ไปนอนนำอยู่ ห้องหมอเมืองสองคอนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้องหมอเมืองสองคอน เฮาบ่ได้ไปดอกเพราะว่าถ้าพ่อถ้าแม่ไปแล้วเนาะ ก็เห็นส่งรูปมาพี่น้องโอ้ย แทงน้ำเกลือใส่ขาพี่น้องเอ้ย ใส่ขาใหญ่ๆเพิ่นนั่นแหละ เอาน้ำเกลือใส่ขาเนาะแทงน้ำเกลือใส่ขาเลย น่าสงสารเนาะเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บเป็นมาเลย ยาก ไห้โอ้ย มีแต่ไห้กับไห้บ่อยู่แล้วเนาะแปลว่าคนบ่สบายเนาะ ตอนนี้ก็ถือตอกพี่น้องเอ้ย ถือตอก สิออกหน้าพี่น้อง ดำนาก็ยังบ่แล้วง่ายดอก ยังอีกโดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่แล้วง่ายยังอีกโดน อีกอัน ประมาณสิบกว่ามื้อค่อย ค่อยถามว่าน้องนัดแล้วหรือบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังให้คำตอบคือว่าอีกโดนพี่น้องยังอีกหลายเนาะ เพราะว่าหากระดำนาได้สามมื้อมื้อนี้มื้อเป็นมื้อที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ กาก็อยากลุกยากในจักหน่อยกากะ เพราะว่าหญ้าหลายแล้วก็เป็นกาแก่กาแก่นำบังจนได้ขอหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยกาบัง บังได้ขอหนึ่งแล้ว กล้องก็จะว่าสั่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ย่างออกหน้าเก่า หลายๆคนเพิ่นก็สิ แบบว่า คนข้างนอกนี่แหละ เพิ่นเบิ่งว่าเออน้องนัดคือจ่อยใช่แบบนี้นะ น้ำหนักจักโลน้ำหนักข้าวน่ะบ่หลายพี่น้อง บ่เคยฮอดห้าสิบจักเทื่อ สี่สิบกว่าโลพี่น้องเอ้ย สี่สิบห้า <laughs> หลานสาวน้องกิกกี้สิทันเลย กิกกี้สิฮอดสี่สิบโลเลย <laughs> ตอนนี้ก็ย่างมาฮอด สิฮอดเที่ยงแล้ว โอ้น้องตายูกาอยู่ลุมบ่ นี่น้องอาเนยก็มาก่อน ข้าแต่เห็ดกินซาลาวนพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้มาสะ ซาลาวนซาลาเวน <laughs> ให้น้องแก้มบุ๋มลงวัด ตอนนี้เขาเที่ยงหน้าแล้ว อันเนย นี่ห้องไผวะ อันนี้ห้องไผวะเห็นยัง หืม ที่ไปใส่ ไปซื้อขนมบายดีปลาลุงไว้ไว้ บายดีปลาลุงงามๆไว้ไว้
เห็นดู
หนุ่มหนุ่มนอกงามๆหนุ่มนอกงามๆกลมหัวน้ำ
ป้าลุง เห็นไหม ลงหัวไหม
<laughs> บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศครึมครึมคือเก่าเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศครึมครึมแต่ว่าฝนบ่ค่อยตกดอกพี่น้องเอ้ย ครึมซื่อๆจักแลมื้อนี่เมื่อวานนี่บ่ตกเนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ตก เมื่อวานนี่ก็ได้หลายไห้เติบได้วาน เมื่อวานนี่ก็ได้ หกเจ็ดไห้เจ็ดเจ็ดไห้มีแต่ไห้ใหญ่ๆ ออกหน้าคือเก่าพี่น้อง กะกะลกตาใหม่แล้ว เดินทางพี่น้อง <laughs> อืม ได้ให้หนึ่งแล้วบ่นี่ น้องตาโอ้ดำไวไว โก้โก้โก้ยตกไงนะ สบายดีพี่น้อง มาดำหน้านำกันเด้อ ได้หายหนึ่งแล้วบ่ตึก หืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อื้อกาตานี่สุดยอดแล้วก็สิลงง่ายดิ แหมเบิ่งผ่ากะนะ สบายดีพี่น้อง
คือมันจะนานนะ
มาดำหน้าอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็เลยทั้งลกทั้งดำเลยแหละอืมซอยกัน บ่ยาวเลย
ตาสงสารไอคิวเนาะไอคิวก็บ่สบายหั่นแหละจะได้ก็ติดตามผลงานต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องหน่อยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ี ไอคิวขาบากใหญ่ใส่เอ็นใส่สาย
อืม นอนเซ้ยอยู่เด้อ
อืมใครแน่แล้วบ่
บ่ได้หาย โทรไปหาแม่เพิ่นน่ะไข้แน่
เอ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ถ่ายแล้วตุ๊ดแล้ว
อ อื
แต่ว่า
ม
แต่น้ำเกลือหายอย่าว่าเพิ่นเมื่อยเนาะเมื่อคืนนี้เฮาแบกสบานน่ะเอ็ดอากลากอยู่
โอ
แบบเขาก็บ่ได้กินเด้
้ เขาวก็บ่กินได้พี่น้องเอ้ย
แถมถ่ายตลอดบัดนี้
เขาวก็บ่กินบัดนั้น
บืนมาหาได้เมื่อคืนนะแม่อุ้มลงมาน่ะ
อืม
บืนมาหา
ท้องเสียพี่น้องเอ้ย ท้องเสียบัดนั้น ยังก็เพิ่นนั่น
ไข่ขึ้นแน่
ถ่ายขี้ออกมาเป็นเลือดอะไรพี่น้อง
แม่น
อืม ไข้ขึ้นน้ำ หลายอย่างซับซ้อนกันเลย บ่เศร้าจักเถื่อเลยพาไปนอนโรงพยาบาลเลยเมื่อคืน ถ้าแม่ว่าไปเจออันนั้นเจ๊อันนั้นเจ๊กะเราซะบ่ เจ๊กะเราอันต่อต่ออันเป็นซิบแม่ค่ะว่ะ
ฮะ
ไปนอนใส่น้ำเกลืออยู่ห้องหมอเลย ป้าโทษทำแม่วะ
เห็นแล้วจะให้ตอบ
แบบว่าไปเอามากระทินค่ะวะ แล้วน้องชายไปเอาต่อไปไว้อยู่ในห้านบ่บ่เห็นบ่หรือในใด
อืม
ต่อจะมาตอดเป็นซิปแม่เลยค่ะวะไปนอนเขานำเกลือโรงพยาบาลเลยเจ๊กับเรา
โอ้ย
ป้าโทษ
บ่อ้วนคือกับที่แล้วบ่
<laughs> โว้ยแม่เดียวยังพอแห้งเลยซิปแม่เนาะ
ปกติก็อ้วนอยู่แล้วบ่
พ่อจะกันบัดไปพอแล้ว นาไข่นานุ่มบ่จักโอ้ยไปตากะบาเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม
อะไรพี่น้องเอ้ยขอจบไปเพียงเท่านี้เลยเด้อสิได้ดำให้ดำหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า